มีเรื่องของเด็กเอ็น
อืม
รู้จักเด็กเอ็นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สาวๆในแวดวง entertainment ครับหรือว่าสาวที่เป็นทำงาน sideline คอยให้บริการต่างๆวันนี้ออกมาร้องเพจสายไหมครับเพจสายไหมต้องรอดรวมไปถึงสืบนครบาลวันนี้บุกเข้าไปจับมีนพระรามสามครับหลอกเป็นโมเดลลิ่งแต่กลับล่วงละเมิดทางเพศพร้อมกับมีการฉกทรัพย์คาดว่างานนี้น่าจะมีผู้เสียหายไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนคุณผู้ชมไปดูภาพในระหว่างที่สืบนครบาลบุกจับรวบตัวมีนพระรามสามฮะนี่ฮะ
อืม
มีนอยู่ไหน ตำรวจ
อืม
นี่ครับเป็นวินาทีนะฮะ
ชื่ออะไร
เข้าไปจับกลุ่มนายกิติกรโตยีหวังหรือฉายามีนพระรามสามฮะเนี่ยตอนกำลังนอนอยู่ในห้องของหอพักแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะฮะ
มีนมีนมามามา
มีนพระรามสามเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ข้อหาลักทรัพย์นะครับ พฤติการของกิติกรหรือมีนพระรามสามเขาจะแฝงตัวอยู่ในกลุ่มไลน์ของเหล่าเด็กเอ็นจากนั้นจะปลอมตัวเป็นโมเดลลิ่ง แต่วิธีในการทักไปหาเหยื่อเขาจะดูว่าใครอยากได้งาน
ค่ะ
อยากได้เงินอยากได้งานเอ็นมีนพระรามสามเขาจะใช้วิธีทักษะการคุยแบบทรงเจ้นึกออกไหมฮะ
อืม
หลอกเป็นอาเจ้หน่อยเพราะฉะนั้นสาวๆเหล่านี้ก็จะจะไว้เนื้อเชื่อใจ ก็จะหลอกเลยครับว่าลูกค้ารวยนะสนใจหาวิธีหว่านล้อมโน้มน้าวจนกระทั่งเหยื่อที่เป็นเด็กเอ็นเหล่านี้ตกลงรับงาน แล้วก็หลอกซ้ำเข้าไปอีกฮะซับซ้อนขึ้นไปอีกบอกว่า เดี๋ยวพอไปถึงที่หมายนะไปถึงที่งานนะเดี๋ยวจะมีการท้าพนันกับเพื่อน แต่ก็จะขอบอกไว้ก่อนขอถามเด็กเอ็นเหล่านี้ก่อนว่ามีเงินสดเท่าไหร่
อืม
ติดเงินมานะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีไปกดเงินมาเพราะเดี๋ยวจะมีการเล่นเกมกัน
หรือการพาทรัพย์นั้นไปเพื่อให้พ้นการจับกุม
นะฮะจะพนันกันว่าอ่ะถ้าหนูมาถึงปุ๊บหนูจะพกเงินมาเท่าไหร่
นะ เรามีสิทธิ์ให้การหรือไม่ให้การ
ค่ะ
นะฮะ เหยื่อรายนี้ก็หลงเชื่อครับก็พกเงินมาจริงๆแต่จังหวะนั้นล่ะนะฮะปรากฏว่า เหยื่อก็เมา
บอกว่า
ไปเข้าห้องน้ำกลับมาเหมือนถูกล้วงกระเป๋า
เหยื่อโกหก ใช่ใครเป็นโม
ควักเงินเอาเงินไปหมดแล้ว
ค่ะ
ชื่ออะไรโมอะไร
นะฮะ นี่แหละเลยกลายเป็น
ในไลน์เราเนี่ยชื่อโมอะไร
สิ่งที่เขารับไม่ได้ แล้วก็นัดแนะกันต่อไปนะฮะถ้าเกิดเด็กเอ็น
เมียว
ไม่ร่วมด้วยไม่เล่นตามแผน
โมเมียว และลูกค้าก็เป็นหรือการพาทรัพย์นั้นไปเพื่อให้พ้นการจับ
ก็จะทำทีพูดคุยว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินเพิ่มให้ ก่อนจะขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
เรามีสิทธิ์ให้การหรือไม่ให้การ
มีรายงานนะครับบอกว่าเหยื่อบางรายถูกกระทำอย่างรุนแรงบางรายถูกขู่ อาจจะฆ่าให้ตายเพราะว่ามีอาวุธปืน เนี่ย พอจังหวะสุดท้ายได้เงินแล้วเหยื่อหลงกลแล้วเหยื่อเมาแล้วเหยื่อตายใจแล้ว
เหยื่อโกหก ใครเป็นโม
ก็หนีหายไปเลยพร้อมกับเพื่อนในกลุ่ม
ชื่ออะไรโมอะไร
ค่ะ
เด็กเอ็นเหล่านั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปไม่เป็นครับ
ในไลน์เราเนี่ยชื่อโมอะไรอะ
สำรวจกันในวงการปรากฏว่าเด็กเอ็นเหล่านี้ ตกเป็นเหยื่อมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนแต่ทุกคนไม่กล้าแจ้งความน้องโย
และลูกค้าก็เป็น
ค่ะ
เป็นใคร
อายฮะ
หรือการพาทรัพย์นั้นไปเพื่อให้พ้นการจับ
เขินครับ แล้วก็กลัว ถูกข่มขู่ว่าจะมีการปล่อยคลิปลับด้วย นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของสืบนครบาลนะฮะในการจับกลุ่มก็เริ่มจากเหยื่อสาวสองคนนี้แหละครับเข้าไปร้องเพจสายไหมต้องรอดก็เลยมีการประสานชุดสืบจับกลุ่มเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การภาคเศษนะครับแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อก็เลยนำตัวกิติกรหรือมีนพระรามสามส่งตัวยังโรงพักสน.ทุ่งมหาเมฆดำเนินคดีตามกฎหมายและเดี๋ยวจะมีการขยายผลให้ถึงที่สุดนะครับ
ค่ะ ไม่ใช่แค่สาวๆ เด็กเอ็นเท่านั้นนะคะ ที่ต้องระวังเรื่องของการรับงานอาชีพอื่นๆ
ครับ
ก็ต้องระวังเรื่องของการรับงานด้วย เพราะว่าตอนนี้มิจฉาชีพก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะ
ครับ ครับ